We're not thrill seekers who pull any score that comes along. Work as a team.
You wanted to be in? Guess what? You're in.
ปรากฏการณ์แอคชั่นรูปแบบใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ความท้าทายที่เราไม่อยากให้คุณพลาด และนี่คือ ห้า ที่สุดแห่งความแรงในภาพยนตร์ Tracers ล่ากระโจนเมือง หนึ่ง กรีดให้แรงแท้สุดแรง นำทีมโดยชายหนุ่มที่เคยสร้างปรากฏการณ์ซิกแพคที่ทำให้สาวๆทั่วโลกกรีดลั่นโรงมาแล้วใน The Twilight Saga อย่าง Taylor Lautner ที่ครั้งนี้จะกลับมาตอกย้ำความเป็น action star เต็มตัว ด้วยการต่อสู้ดีไซน์ใหม่ parkour Fight กับการต่อสู้ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งเขาทุ่มทุนเล่นด้วยตัวเองในแบบไม่กลัวตาย นอกจากนี้ยังเสริมทัพอย่างคับคั่งด้วยนักแสดงฝีมือแอคชั่นขั้นเทพ โดยบางคนมีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาปากัวระดับโลกเลยทีเดียว
Come work out with us.
สอง แอคชั่นดีไซน์แรง parkour การเคลื่อนไหวสุดท้าทายในองศาแปลกใหม่ไร้ขอบเขต ซึ่งต้องอาศัยความกล้ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการพาร่างกายทะยานไปในที่ต่างๆ จากดาดฟ้าสู่ดาดฟ้ากำแพงถึงกำแพง ด้วยแรงที่ไม่หยุดยั้ง ความพิเศษของมันทำให้ฮอลลีวูดไม่สามารถมองข้ามไปได้ จนต้องนำปากัวมาพลิกแพลงเป็นปากัวไฟ นับเป็นความแปลกใหม่ครั้งแรกในโลกของภาพยนตร์
Where'd you learn how to do parkour?
You know, this is dangerous stuff. You get hurt if you don't know what you're doing.
สาม ฉากแรง องศาใหม่ ฉากที่เราอยากให้คุณจับตาดู ชนิดที่เรียกได้ว่าห้ามกระพริบตา นั่นก็คือ ฉากปีนป่ายหนีการไล่ล่าระหว่างตึกที่สูง และหวาดเสียว จนคุณจะนั่งไม่ติดเบาะ หรือฉากไฮไลท์ที่ใครต่อใครต่างพูดถึง ถึงความสามารถของ Taylor Lautner ที่เล่นฉากนี้ด้วยตัวเอง คือการโชว์ลีลา parkour fight กระโดดข้ามหลังคารถในแบบหายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียว นอกจากนี้คุณยังจะได้สัมผัสกับ location ของเรื่องอย่างมหานครนิวยอร์กในองศาที่แปลกใหม่
Next time, try and keep up.
สี่ เดิมพันแรง แลกชีวิต อย่าคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีดีแค่ฉากแอคชั่นเท่านั้น เพราะตัวบทภาพยนตร์เองก็เข้มข้นถึงใจ ด้วยเรื่องราวของแคม เด็กหนุ่มที่มีชีวิตขัดสน จนต้องไปติดหนี้มาเฟียยักษ์ใหญ่แห่งนิวยอร์ก เขาต้องหาทางรอดด้วยการก้าวเข้าสู่โลกของปากัว ซึ่งโลกใบใหม่ของเขาไม่ได้มีแค่เพียงปากัวเท่านั้น แต่แคมยังต้องเข้าไปพัวพันกับด้านมืดของมหานครนิวยอร์กที่คุณจะต้องทึ่ง
If I can get us a clean exit, will you come with me?
ห้า ผู้สร้างแรง ผลงานแรง และผู้อำนวยการสร้างเรื่องนี้ก็คือวิก ก็อดฟรีย์ซึ่งเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ The Twilight Saga ภาพยนตร์ซึ่งสร้างชื่อให้เทเลอร์เป็นที่รู้จักและติดโผหนุ่มในฝันของสาวๆทั่วโลก ซึ่งจากผลงานที่ผ่านมา รับรองได้ว่าเขาย่อมรู้ใจวัยรุ่นเป็นอย่างดี ว่าจะสร้างเรื่องราวแบบไหนให้โดนใจและไม่ธรรมดา และทั้งหมดนี้คือความแรงที่รอให้คุณมาพิสูจน์กับความกล้าที่ไร้ขีดจำกัด
So what do you guys do? We do whatever we can not to get caught.
พวกเขาพร้อมปฏิวัติการปล้นองศาใหม่ใน Tracers ล่ากระโจนเมือง ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์